กรณียกสองลังนะฮะกรณียกสองลังคุณจะได้ ในชุดกรรมการชุดใหญ่ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลย นี่ นี่คือตะกรุดทองคำคู่นะฮะ ตะกรุดทองคำคู่ด้านหลัง อ่ามวลสารอัดแน่นครับผมการันตีให้ มวลหลังอ่าด้านหลังนี่ก็คือจะเป็น ดินปราสาทเก่าหลวงปู่หมุน ดินกุฏิเก่าหลวงปู่หมุน ดินปราสาทเก่า บวกกันกับอ่าพระผงหลวงพ่อรวย พระผงหลวงพ่อรวยแล้วมาบวกกับอ่า พระ หลวงปู่หมุนรุ่น นั่งเมฆ อีกเป็นเศษกระจายกระจายอยู่ประมาณ ห้าหก ชิ้นใหญ่ๆอ่า แล้วมีหลายส่วนมากหลายส่วนหลาย หลายมากในไอ้นี่ ที่เห็นแวววับนี่ก็คือเป็นนิลนะฮะไม่ใช่พลอยนะย้ำว่าไม่ใช่พลอยนะฮะ นี่คือนิลนะฮะ เป็นนิลดูดซับ เป็นนิลดูดซับถ้าใครอยู่แถวเมืองกาญจะรู้ว่านิลนิลชุดนี้เป็นคุณสมบัติคุณสมบัติเขาจะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ ของเขาจะดูด ดูดถ้าใครมีแม่เหล็ก ถ้าใครได้ไปก็ลองเอาแม่แม่เหล็กดูดดูนะฮะเขาจะดูดแบบดึบดึบดึบเลยล่ะ เพราะเขาเป็นนิล นิลพิเศษ นิลที่แม่เหล็กดูดติด หรือ ที่อยู่ในของที่อยู่ในนามของแบบในกลุ่มเล่นของเล่นอะไรเขาจะเรียกว่าเหล็กไหลนั่นน่ะ นี่ตระกูลเหล็กไหล ผมบอกแค่นี้นะ ก็คือส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเอามาทำกันหรอกเพราะมันแพง มันแพงแต่แต่เนื่องจากผมอยากให้พี่ๆศูนย์จองได้ของดีไปใช้ ผมก็เลยอัดแน่นมวลสารแบบคุณไม่ต้องห่วงนะฮะนี่พื้นเรียบเลยนะผมบอกไปก่อนเรียบเลยนะ อ่าเรียบไปเลย เห็นไหมฮะ คือคุณมองแบบอาจมันจะเป็นนูนๆใช่ไหมฮะนี่ไม่นูนนะ เรียบเลยนะ เรียบเลยนะอัดแน่นไม่ต้องห่วงฮะ ไม่ต้องห่วง ก็นิล นิลชุดนี้ก็คือ จะเป็นนิลที่แม่เหล็กดูดติด นะเห็นไหมฮะจะวาวับแบบ เป็นประกาย นี่เป็นเนื้อคำข้าวนะ นี่เป็นเนื้อคำข้าว นี่เป็นเนื้อคำข้าวนะฮะ ก็คือคุณไม่ต้องห่วงหรอก ผมการันตีให้ในความคมชัดสวยงาม เห็นไหมครับ จะสวยงามมาก ก็ทุกส่วนทุกส่วนที่ผมเอามาชมมาให้ชมวันนี้ก็คือการันตีให้ให้ทุกคนได้ว่าการสร้างพระของผมแต่ละรุ่นผมเน้นความสวยงาม ผมเน้นมวลสาร แต่มวลสารนี่ต้องอัดให้แน่น มวลสารต้องทำให้ดีต้องให้สุดยอดต้องอัดให้แน่น ต้องอัดให้แน่น มวลสารผมย้ำเลยว่ามวลสารนี่ต้องอัดให้แน่นให้แบบ ให้แบบมีความสวยงามให้มาได้มากที่สุด ให้อัดลงไปแบบคือมันมีอะไรอ่ะ ที่เป็นมวลสารที่เป็นของดีๆอ่ะ เราต้องอัดเข้าไปอัดเข้าไปในพระ เพื่อที่จะให้คนที่เขาสั่งจองเพื่อที่จะให้คนที่เขาอ่า อยากเห็นพุทธคุณหลวงปู่หมุนแท้ๆอยากเห็นแบบ ให้ไงนี่ เราจะต้องจัดลงไปให้เต็มเพื่อสร้าง ให้เราให้ได้ว่า เราทำจริง เราเล่นจริง อัดให้เต็มที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะว่ายังไงคุณมีมวลสารอะไรคุณอัดเข้าไป ไม่ต้องอายใคร คือคุณไม่ต้องไปกังวลว่ามวลสารน่ะคุณทำไปแล้วคุณจะอายใครไม่ต้อง คือคุณมีอะไรคุณอัดเข้าไปเลย ให้กับคนที่เขาเช่าไปให้คนที่เขาแบบได้ไปให้เขาได้รู้จักคำว่าพุทธคุณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่อย่างผมเนี่ยผมอัดเข้าไปแบบคือคุณไม่ต้องกลัว คุณไม่ต้องกลัวอ้าวผมการันตีให้เลยทุกองค์อ่ะ อ่าถ้าถ้าดูกันจริงๆเห็นไหมฮะ ทุกองค์นี่แบบสม่ำเสมอมากเห็นไหม สม่ำเสมอมากทุกองค์อ่ะ เพราะเราอ่ะเพราะผมอ่ะกับพี่ๆทีมงานทุกคนแบบ คือเราตั้งใจที่จะทำเราตั้งใจที่จะอ่า จัดของดีให้กับพี่ๆทุกคน เราตั้งใจมาก เราไม่อยากให้ใครผิดหวัง เราไม่อยากให้ใครผิดหวัง นี่อย่างองค์นี้อันนี้ องค์นี้นำเลิกนะฮะ อันนี้นำเลิกนะฮะนำเลิกนี่เป็นแผ่นเงินนะ เห็นไหมฮะ นำเลิกพิเศษกรรมการนี่เป็นแผ่นเงินนะอันนี้เบอร์สอง นี่ขนาดนำเลิกนะผมกล้าพูดเลยนี่ นี่ขนาดนำเลิกนะฮะเห็นไหม เห็นลูกตาหลวงปู่ไหมฮะ คมชัด อ่ารอยเส้นเกษาคมเห็นไหมฮะ อัดแน่นด้วยมวลสารน่ะ คือมวลสารนี่อัดเข้าไปให้เต็มที่อัดอัดอัด อัดเข้าไปให้เต็มที่อัดเข้าไปให้เต็มร้อยเพื่อกับทุกท่านเพื่อทุกท่านจริงๆ พระไม่มีแอ่น เห็นไหมฮะพระไม่มีแอ่น นี่คือชุดใหม่ ชุดใหม่ทำใหม่ การันตีให้เลยครับ คือ เรานำเลิกชุดนี้นำเลิกชุดนี้ผมทำแจกนะผมทำแจกนะย้ำว่าผมทำแจกนะฮะ ติดจีวรแท้หลวงปู่หมุนนี่แหละทำแจก ทำแจกเลยนำเลิกชุดนี้ นำเลิกชุดนี้รันแผ่นเงินน่ะเก้าองค์ เก้าองค์ผมการันตีเลยผมทำแจก นี่ เห็นไหมฮะ หลวงปู่ชัดเต็มทุกองค์เห็นไหม อันนี้ทำแจกนะผมย้ำว่าผมทำแจกนะชุดนี้ เห็นไหมฮะ นำเลิกอ่ะพิเศษกรรมการรันแผ่นเงินเห็นไหม อ่า อันนี้ผม ผมการันตีว่าชุดนี้ผมทำแจกนะ ผมทำแจกนะฮะผมไม่ได้ทำแบบ จะเอาเงินเอาทองไม่เอานะ แต่มีพี่ๆมีพี่ชายท่านหนึ่งทักผมมาบอก อยากได้ น่าจะเอาชุดนี้เอามาเปิดประมูลให้ทุกคนร่วมบุญ เอามาเปิดให้ทุกคนร่วมบุญจะองค์ละเท่าไหร่ก็แล้วแต่แล้วทางผู้สร้างจะเอาเงินไปถวายวัดหรือจะเอายังไงก็แล้วแต่ไอ้เก้าองค์ชุดนี้ นี่ชุดนี้เก้าองค์นี้เป็นนำเลิกรันแผ่นเงินเนี่ย อ่ามีพี่ๆทักผมมาบอกว่า ขอให้เอามาเปิดประมูล เอามาเปิดประมูลแล้วเอาเงินร่วมบุญ ผมบอกว่ามันเป็นภาคนอกรายการนะพี่แต่มันก็อยู่ในรายการจัดสร้าง ที่เป็นรายการของ นำเลิก นำเลิกมันจะมีสองแบบ ก็คือนำเลิกฝังตะกรุดทองคำสามดอก ฝังเพชรแล้วก็คือนำนำเลิกธรรมดารันแผ่นเงินติดจีวรแท้หลวงปู่หมุน คือผมบอกได้ไว้ก่อนว่ามีพี่ๆบางคนน่ะทักผมมาขอให้ผมเอาไปเปิดเพื่อเอาเงินเข้า อ่าวัดเอาเงินเข้าไปถวายวัดช่วยกัน อ่าแต่อันนี้ผมก็ยังไม่รับปากใครเพราะว่าอันนี้ผมต้องขอเอาไปปรึกษากับพี่ๆทีมงาน แล้วไปปรึกษากับพระเดชพระคุณท่านก่อน ว่าเอ่อถ้าสมมุติว่าเอาชุดนี้ออกมาเปิดประมูลเพื่อให้กับทุกคน ได้เช่าหากันทุกคนจะว่ายังไง ชุดนี้ มีทั้งหมดเก้าองค์นะฮะย้ำว่ามีสร้างแค่เก้าองค์นะฮะ สร้างแค่เก้าองค์ อันนี้สร้างแค่เก้าองค์นะฮะ สร้างแค่เก้าองค์ ด้านหลังจะรันแผ่น รันแผ่นติดจีวรแท้หลวงปู่หมุน นะ นี่ครับ เบอร์แปด เบอร์หก เบอร์หนึ่ง อ้าว อะไรอย่าหยิบแม่นขนาดนั้นเรา มันก็เรียงใหม่ครับมันต้องเรียงเป็นหนึ่งหกแปดดิ อ่า มันต้องเรียงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะใช่ไหม มันต้องหนึ่งหกแปดรวยทางเดียว เออแล้วผมทำไมหยิบแม่นจัง ก็ชุดนี้นะฮะชุดนี้ผมกล้าว่ากล้าพูดว่ามีสร้างทั้งหมดเก้าองค์ อ่าอันนี้ยังไม่สรุปกันนะว่าจะทำแบบไหน ชุดนี้ ด้านหลังเกเกษานี่เป็นเกษาหลวงปู่สมรกับหลวงปู่เสริมนะ ย้ำว่าเป็นเกษาหลวงปู่สมรกับหลวงปู่เสริมนะฮะ แต่มวลสารอัดแน่นจริงๆนะครับผมยอมรับว่ามวลสารนี้อัดแน่นจริงๆ จมูกปากหลวงปู่นี่มาเต็มหมดนะฮะมาเต็มทั้งหมดเลย ชุดนี้สร้างทั้งหมดเก้าองค์ เก้าองค์ตอนนี้มีเสียง มีเสียงขอให้ผมเอามาเปิดประมูล เพื่อนำรายได้ทั้งหมดเข้าวัด อันนี้ผมน้อมที่จะ ผมน้อมรับฟังนะแต่การตัดสินใจยังไม่มีนะฮะ เห็นไหมครับ ความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึง อืม ก็ทางเราเจตนาทางเราก็คือมันเป็นงานบุญแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดทำให้สวยที่สุด อ่าเห็นไหมฮะ ใครอยากได้ยกมือขึ้น ใครอยากได้ยกมือขึ้นครับใครอยากได้ยกมือขึ้นให้ไว ให้ไวครับโอ้โหจมูกนี่โด่งมากเลยนะองค์นี้นะเบอร์อะไรเนี่ย เบอร์แปดด้วย โอ้โห ดูดิฮะเอาผมให้ดูใกล้ๆเลยเอา จมูกหลวงปู่นี่โด่งมากเบิง ดูตาดิฮะตาก็มาเต็มอะไรมาเต็มหมด เห็นไหมฮะ สวยมากองค์นี้สวยมากจริง เลี่ยมขึ้นคอไม่อายใครนะผมกล้าพูดว่าเลี่ยมขึ้นคอไม่อายใครจริงๆนะองค์นี้ ดูนะฮะ องค์นี้แบบ เต็มทุกส่วนเลยแบบโอ้ผมอยากให้เห็นหน้าท่านแบบเต็มๆเลย เห็นไหมฮะ จมูกอะไรแบบโอ้โหเป็นแบบสามมิติแบบสวยมากองค์นี้ สวยมากจริงๆอ่ะ เห็นไหมครับ โอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยแบบ องค์นี้ องค์นี้เป็นนำเลิกเบอร์แปดนะฮะแต่เป็นนำเลิกอ่าในตัวรายการนำเลิกธรรมดา อ่าส่วนเป็นรายการนำเลิกพิเศษรายการนำเลิกพิเศษจะมีตะกรุดทองคำสองสามดอก อันนี้ไม่มีตะกรุดทองคำเห็นไหมฮะ ด้านหลัง ด้านหลังจะรันแผ่นคล้ายกัน อันนี้จะเป็นแผ่นทองเหลืองอันนี้จะเป็นแผ่นเงิน คือเราพยายามแยกให้ได้แบบอ่าองค์นี้ก็คือเขามีจีวรเหมือนกันแต่เขาเป็นตะกรุดทองคำละ อ่าผมก็เลยโยกอ่าตะกรุดอ่าแผ่นเงินมาใส่แบบธรรมดา ให้ธรรมดามีความโดดเด่นบ้าง แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะออกมาสวยขนาดนี้ ผมยินดีนะฮะดีใจกับทุกท่านที่จองนะฮะผมดีใจด้วยจริงๆกับทุกท่านที่จอง รุ่นนั่งตั่งรวยรับทรัพย์นะฮะ ก็ดูเอาละกันมวลสารอัดแน่นแค่ไหน อ่า พระไม่โกงไม่บิดไม่งอไม่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ จีวรนี้ผมการันตีเป็นจีวรที่แท้ทันหลวงปู่หมุนนะ ถ้าใครบอกไม่จริงไม่แท้ คุณมาสาบานกับผมหน้าวัดพระแก้วผมการันตีว่าให้ครอบครัวผมที่หายผมก็กล้า เพราะจีวรผืนนี้หลวงปู่หมุนน่ะผมอยู่กับตัว ผมอยู่กับตัวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ ผมการันตีขนาดนั้นน่ะ จีวรเนี่ย จริงๆเนี่ยผมเปิดเผยทีไรก็โดนบุกลังทุกทีอ่ะ บางคนมาแบบพี่ขอหน่อยขอหน่อยจีวรอ่ะขอหน่อยขอหน่อยก็บอก ผมไม่ได้ขายนะผมไม่ได้เปิดนะฮะจีวร ไม่ต้องทักมานะฮะ แม่ผมติดใจองค์นี้เลยอ่ะทำไมจมูกตามาเต็มขนาดนี้ สวยงามตามทองเรื่องอีกแล้วครับเกศาหลวงปู่หมุนหลวงปู่สมรอัดแน่นด้วยคุณภาพอีกแล้วครับผม นั่งตั่งรวยรับทรัพย์ผมดีใจด้วยครับที่ทุกท่านได้จอง ที่ทุกท่านได้จองที่ทุกท่านได้เห็น เห็นแล้วนะฮะว่าความสวยงามนี่ระดับ ระดับอ่าพรีเมียม ส่วนรายการฝังเพชรก็คือ masterpiece อยู่ละ ก็คือ masterpiece อ่ะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ว่ามันเป็น limited มันจะมีอยู่องค์หนึ่งสององค์สามองค์มีอยู่ประมาณนี้ masterpiece มีไม่มาก เป็นระดับพรีเมียมไป ก็ทางเราแบบ ทำให้เต็มที่ อย่างสององค์นี้อย่างสององค์นี้ผมอย่างที่ผมบอกว่าสององค์นี้จะมีความแตกต่างอันนี้คือผมทำไว้ใช้เองนะย้ำว่าผมทำไว้ใช้เองนี่ก็คือ พระนาคปกหลวงพ่อคูณปีสามเจ็ดเนื้อนวะนะฮะเนื้อนวะ หลวงพ่อคูณปลุกเสกแท้ทันนะฮะ แท้ทันหลวงพ่อปลุกเสกไว้นะฮะ อันนี้แท้ทันหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะฮะ แท้ทันแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ แต่ เนื่องจากไม่ใช่ผ้าในรายการผมก็ตึงรันเลขเก้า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 สามตัว ก็คือเจตนาเราเราเรารันออกไม่อยากให้อยู่ในระบบ แต่เราทำไว้ใช้เองแค่นั้น อืม แต่ความคมชัดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ เด่นสวยงาม เด่นสวยงาม เอ๊ะถ้าผมเปิดสามองค์ละสามร้อยมีคนเอาไหมสององค์นี้เนี่ย คงไม่มีใครเอาหรอกเก็บดีกว่า อย่าถามเลย พระนาคปกนี้แท้ทันหลวงพ่อคูณนะฮะแท้นะฮะพระนาคปกเนื้อนวะ อ่าเห็นไหมฮะ อันนี้คือรายการที่ผมทำไว้ใช้เองนะ ไม่ได้เกี่ยวกับอยู่ในรายการจองนะฮะ อ่าอันนี้เป็นรายการพิเศษนำเลิก เกษาไหมครับเนี่ย ส่องหน่อยสิ เออเกษาจริงๆด้วยฮะเห็นไหมฮะ ก็คือรูปองค์ท่านจะเป็นสามมิติให้สวยงาม ที่ที่ทุกท่านเห็นเป็นประกายนี่เห็นเป็นประกายวาวับนี่ คือนิลนะฮะคือนิลนะฮะ เป็นนิลนะฮะ ที่ท่านเห็นวาวับนี่ก็คือเป็นนิลนะ ไม่ใช่พลอยนะฮะผมย้ำว่าไม่ใช่พลอยนะฮะล้านเปอร์เซ็นต์คือนิลนะฮะ เป็นนิล ใช่ครับใช่ครับพี่โอ้ยพี่ชาวลิตเอาเอา <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ที่สนใจนะฮะ อันนี้คือนิลนะฮะไม่ใช่พลอยนะ ไม่ใช่พลอยนะฮะ อ่า อันนี้เป็น เป็นรายการที่อ่าเป็นรายการนำเลิกที่ผู้จัดจ้างแบบ ทำขึ้นมาเพื่อเอาไปถวายครูบาอาจารย์ เพื่อเอาไปถวายครูบาอาจารย์นะฮะ นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะอันนี้เรียบนะอันนี้เสมอปัดเลยนะแต่ถ้าเราส่องแบบตรงๆเห็นไหมฮะมวลสารจะอัดแน่น มวลสารจะอัดแน่นมากอัดแน่นแบบไม่ต้องพูดถึงเลยแบบลักษณะมวลสาร เห็นไหมฮะ คิ้วตาปากจมูกมาเต็มทั้งหมด ตัวหนังสือมาเต็มตะกรุดทองคำอัดแน่นด้วยคุณภาพ ก็ทางเราทำแบบเต็มที่ที่สุดละ คือทำให้เห็นว่ากันว่าเราทำดี ทำดีทุกอย่าง เห็นไหมฮะ ก็คือทางเราทำแบบให้คุณแบบได้เห็นว่า ให้คุณทุกท่านได้เห็นว่าเราทำแบบ เราไม่ได้ทำเล่นๆเราทำเพื่อทุกท่านจริงๆเราทำแบบให้ทุกคนได้เห็นว่าเราเราทำมาจริงๆเราออกแบบมาจริงๆและเราทำจริงๆแบบเต็มที่ ก็อย่างองค์นี้ปฐมบทแห่ง รายการฝังเพชรนี่ เห็นไหมฮะ ถ้าเพชรน้ำเก้าสิบแปดเขาจะมีความวาววับอย่างนี้แหละ เห็นไหมฮะ สะท้อนแสงเล่นแสงดีมากเลยอะ เห็นไหมฮะ นี่คือเพชรน้ำเก้าแปด อ่าถ้าน้ำเก้าเก้าเขาจะใสกว่านี้อีกติ๋งเลยล่ะน้ำเก้าเก้านี่คือน้ำเก้าแปดนะฮะ เห็นไหมฮะ เขาจะเล่นไฟ มีน้ำลอยแล้วล่องแบบ ไอ้นี่ เพชรส่วนใหญ่อะเขาจะเล่นน้ำต่ำๆแต่เนื่องจากนี่เป็น เพชรที่ผมนำมาแล้วผมเอามาทำเพื่อใช้เอง เพื่อใช้เองผมจึงใช้น้ำแบบคุณภาพสูงคือน้ำเก้าแปด คือน้ำเก้าแปดนะฮะ ถ้าใครมองเพชรนี่จะเห็นเลยความสวยงาม เล่นไฟดีมากเลยนะยอมรับเลยว่าแบบเจอไฟที่แบบแพบๆแพบๆเลยอะ ก็ การันตีอีกแล้วครับ หน้าหลวงปู่หมุนก็ชัดเจนนะฮะเกศาแบบอัดแน่นมาเต็ม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ อันนี้คือองค์นำเลิกนะฮะองค์นำเลิก องค์นำเลิกอ่าเห็นไหมฮะองค์นำเลิก ราคาตอนนี้ มีคนถามมานะฮะมีคนถามมา ราคาองค์นี้เพชรสิบตังค์นะฮะเม็ดทองคำแท้นะฮะตะกรุดทองคำแท้สามดอกนะฮะนำเลิกเบอร์เก้านะฮะ ไม่ต้องถามครับองค์นี้ผมเปิดไม่ต่ำกว่า แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ครับ ถ้าต่ำกว่านี้ ไม่ต้องพูดครับ เก็บ <laughs> ผมพูดเล่น ผมไม่ได้เปิดอันนี้คือผมเก็บไว้ใช้เอง ผมเชื่อว่าองค์นี้ถ้าผมเปิดไป แปดพัน ก็มีคนปิด เพราะเฉพาะเพชรก็เกินคุ้มแล้วฮะ เฉพาะเพชรก็เกินคุ้มแล้วตะกรุดทองคำเม็ดทองอีก เม็ดทองอีกนะฮะ แต่ผมไม่ได้เปิดส่วนองค์นี้ส่วนองค์นี้เบอร์หก เบอร์หก องค์นี้ใช้เพชรห้าตังค์นะฮะองค์นี้ก็คือผมทำให้สาวคนหนึ่งแม่ผมเอง อันนี้ผมทำให้แม่ผมแบบ เฉยๆ ก็คือทำให้ยายโสแกเอาไป ใส่อยากให้แม่ใส่สวยๆแต่แม่ผมเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบอะไรแบบที่เป็นหรูหราหรอกแม่ผมไม่ค่อยชอบก็เหมือนกับกับผมนี่แหละผมไม่ค่อยชอบอะไร เห็นไหมฮะ การฝังการใส่แร่การใส่มวลสารการใส่อะไรจะสม่ำเสมอมาก จะสม่ำเสมอมากนะฮะ แล้วมวลสารนี่คุณไม่ต้องพูดนะฮะอัดแน่นเห็นไหมแสงวาววับ อ่าเรียบบางนะฮะเสมอ เสมอเลยนะฮะเรียบแต่ถ้าคุณจับส่องเข้ามาแล้วปุ๊บ อือหือ มวลสารหลวงพ่อรวยมวลสารหลวงปู่หมุน เพชรนินจินดาแบบโอ้โหเห็นผงขาวๆนี่คือพระเก่าทั้งนั้น คือพระเก่าทั้งนั้นมวลสารอัดแน่นมากอัดแน่นมากจริงๆผมดีใจด้วยจริงๆท่านไหนที่แบบ ท่านไหนที่จองสองลังอ่ะคือคุณจะได้หนึ่งองค์แน่นอน นี่ท่านไหนที่จองสองลังคุณจะได้หนึ่งองค์แน่นอนผมการันตีให้เลย ผมการันตีให้เลยว่าคุณได้แน่นอนสอง สองลังคุณได้นี่หนึ่งองค์แน่นอนผมการันตีให้ คุณได้แน่นอนครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงมวลสารอัดแน่นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ มวลสารทุกอย่างเจตนาการสร้างของรุ่นนั่งตั่งรวยรับทรัพย์ ของสมเด็จแหวกม่านรวยรับทรัพย์เจตนาการสร้างอะไรทุกอย่าง คือแน่นอนน่ะ คือเราเจตนาเราแบบ อัดมวลสารเข้าให้เต็มเต็มที่ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้แบบ ได้เห็นของสวยงามแบบสมใจ อันนี้ก็ อย่างที่ผมบอกนะฮะทุกอย่างก็คือยืนยันได้ว่าตอนนี้ก็คือพระแจกศูนย์จองกรณียกสองลังตะกรุดทองคำเราปั๊มเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งนะผมไม่ได้ยกลงมาให้ดูทั้งหมดนะฮะผมไม่ได้ยกมาดูทั้งหมด ส่วนอันนี้เป็นรายการอะไรดี อันนี้เป็นรายการอะไรดี เอาผมให้ทายเล่นๆเอา ถ้าทายถูกผมแจกหนึ่งองค์ดีไหมนี่เป็นรายการอะไรดี ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะตัวเลขตัวหนังสือนี่ชัดเจนนะฮะอันนี้ เห็นไหมฮะ รันเลขชัดนะรอบนี้รันเลขให้ชัด ก็คือคุยกับโรงงานแล้วบอกให้รันเลขให้ชัดเจนอะไรให้ชัดเจนสักหน่อยนึง พอรอบที่แล้วมีคนตำหนิมาเยอะ บอกว่ารันเลขไม่ชัด รอบนี้ก็เลยจัดให้เต็มๆก็คือเรา เราทำพระเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องการแบบไหนเนาะ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้ ก็วันนี้ก็เอามาให้ทุกท่านพิสูจน์นะว่า งานของเรา พระของเราจะเสร็จในวันที่ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้คืออาทิตย์หน้านี้เสร็จทั้งหมด หลังจากนั้นก็คือจะอยู่ในขั้นตอนของการแพ็คใส่กล่องซีลเพื่อที่จะเอาไปปลุกเสกวันที่ยี่สิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเจ็ดใครจองใครจองกรณียกลังนะฮะกรณียกลังนะฮะใครจองใครไปร่วมพิธีก็ขอให้แจ้งผมล่วงหน้าผมจะได้ลงชื่อไว้ในสมุดเพื่อได้แจ้งทุกคนว่าส่วนไหนคุณไปรับเองส่วนไหนที่ต้องจัดส่งต้องยังไงก็คือแจ้งผมได้นะฮะผมบอกไว้ก่อนนะ กรณีไปรับเองนะแจ้งผมมาเลย ไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมจะจัด อ่าเดี๋ยวผมจะจัดไว้รอ เพราะเราคิดว่าเรา น่าจะแพ็คทันนะน่าจะแพ็คทันเราจะตั้งใจแบบเร่งมือแพ็คกันแบบให้เต็มที่ให้แบบเต็มร้อยกัน ให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์กันแบบให้เต็มที่ เพื่อให้กับทุกคนได้เห็นว่าเราตั้งใจทำงานจริงๆ ตั้งใจทำงานเพื่อทุกท่าน เพราะงานของเราต้องออกมาให้เยี่ยม ต้องออกมาเยี่ยมต้องออกมาให้ดีที่สุด ก็ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม ที่ติดตามวันนี้ นั่งตั่งรวยรับทรัพย์นี่คือรายการ พิเศษ นี่คือรายการพิเศษแจกทหาร ก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือตัวอย่างของรายการแจกทหาร ที่วันนี้ทดสอบทำกันเป็นเนื้อทูโทนสองสี แต่ทางเราอ่ะไม่ใช้สองสีแบบนั้น ก็คือมันจะเป็นเหมือนกับรายการพ่นสี แต่ก็ไม่ใช่พ่น แต่ก็ไม่ใช่พ่นนะฮะ ย้ำว่าไม่ใช่พ่นนะฮะ เรา เราเป็นคนทำงานที่แปลกที่สุด ในรายการที่เขาทำแล้ว บ่อยๆ ผมจะไม่ทำ ผมหนีอีกแบบหนึ่งเลยทันที นี่เป็นรายการแจกทหาร ที่เป็นตัวอย่างนะฮะ ที่เป็นตัวอย่างแจกทหาร ยังไงขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณมากครับผม ยังไงผมขอตัวก่อนนะครับ อ่า ขอตัวไปไล่บินไล่อะไรก่อน ส่วนคนไหนที่มาข้อความผมบอกว่าขอเช่าอย่างนั้นอย่างนี้ ชุดนี้ไม่มีเปิดให้เช่านะฮะ ชุดนี้ไม่มีการเปิดให้เช่าจอง แต่นี่คือตัวอย่าง ตัวอย่างของแจกทหาร แล้วเป็นองค์จริงที่แจกพี่ๆศูนย์จองล้านเปอร์เซ็นต์ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับผม